อ่อนนี่แซ่บเลย นี่เถ่าไปเลยมึงเนี่ย เบิ่งอยากหีมันก็หู้ย
เก็บมาแต่ไส
ก้า
แน่ หีบ่
ช็อตเด็ดพี่น้อง เฮ็ดได้ได
ตายได้ก็หนีบได้ เฮ็ดบ่
ช่วงท่วงหีใหญ่ก็บ่ได้ โอ้ย เบิ่งเอาหีออกก่อน ปูหนีบมือพี่น้องเอ้ย กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับแม่ในนภาอีกแล้วเนาะ มื้อนี้แม่ก็สิมาตำหมากหุ่งกินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย นี่พริกของเฮาบ่แดงปานใดเนาะ เอาแสบดากไปเลย ใส่กระเทียมนำจั่งหอม กล้องก็คือสีเอียงๆ เนาะ นั่งตรงอยู่หากเบี้ยว โอ้ พริกกะคมกุ๊บ ตึกหนาวบ่วะ เอาพริกอันบ่แห้งคักปานใดก็เลยเหนียว ตำอยากหยาบๆ แน่ ตำพริกวนไปพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิบ่ตำมุ่นปานใดดอก อยากกินข้าวเลย ก่อนอื่นก็ใส่น้ำตาล ขาดบ่ได้ ใส่ปลาแดกปรุงบัดนี้ นี่ปลาแดกกระปุก เบ้า เปิดออกมาหอมถ้วนเลย โอ้ยเดี๋ยวแม่ตำให้ไหม โอ้ยลูกสาวทั้งนั้นกินเบิดก่อนเลย ใจเย็นๆนะ นี่ โอ้ยบักนาวกันหน่อยบ้างไง เอามีดเขาคือขี้ได้แท้ไปปาดยังอ่ะ โอ้ยพลอยนางเอาขูดนางบ่ น้ำได้หลายบักนาวกะ
วันนี้โทรศัพท์คืองามอยู่
น้ำมันนี่ หลายครับ
ถ้าว่านเดือนใดว่าเฮ้ยมันจะปลูกว่าเดือนหนึงเดือนสองมันจะงง
ฮะ
ว่าอยู่ว่านมันจะไปปลูกเดือนหนึงเดือนสองเขาต้องว่านเดือนนั้นอย่างเขาปลูก
เขากล้าเดือนหนึ่งก็ปลูกได้ละติ แล้วแต่เขาคั่วได้เขาคั่วให้งามไว้ก็งามแล้ว ใส่หมกกอกพี่น้องเลย หมกกอกกับบุสุกปานใด ใส่อีกหมากหนึ่งพี่น้องเลย
กินน้ำ เด็กกันโน่
คกนี่สิเพชรนะจักหน่อย มาหาเล็กเอ้ย มือแหลกกับตัว ก็ตามด้วยแป้งนัวพี่น้อง อย่าลืมใส่
บ่ไงบ่บ่เอ้ยบ่
โอ้ย ช่างดี ช่างเขียนหัวก็ดี
น้ำลายแตกว่ะ
บ่ไว้เอาไปนะแม่เอจะมาหัวให้เออี
ว่า
ที่มาที่
อิ่มแล้วมึงเริ่มอิ่มแล้ว
ให้มันตายจังนะ
อิ่มแล้วด้วย แม่งลงมากินเลยเนาะ ไป
เวลาอยู่นะเลย ข้าวไปเรียนได้ไหม
ตัวตัวตำยั่วยั่ว
นี่บักฮุงของเรา
แต่พูดข่าวจกไปเทละคำเทละนิด
เข้ากัน
กินหลายคนพี่น้องเลยตำบักฮุงกินซุ้ม
จกไปจกมาเมื่อจกมานั่งว่ายาได้ เธอกินข้าวอีกเลย
ใส่มะกอกน้ำซีเละ นัวคักพี่น้องเอ้ยสีนี้นะ ปลาแดกสีนงๆ ไปกะ บ่มีผู้แกะมากระถินให้บ่ได้ใส่ห้วยหนาครับ น้ำลายแตก ยั่ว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 
มันก็ดี ก็เอ มา
แซ่บนัวสมใจพี่น้องเอ้ย ตำเองก็แซ่บเอง คือเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวปะเลย เดี๋ยวพัดลม
เสียงพระโล
เครื่องบินเครื่องบิน
พอนี่พี่น้อง
มาอีนี่
ถ่ายรูปก่อนเนาะ
ตายเลย
มาถ่ายรูปให้หน่อยก็เฮ้ย มากดปุ่มยังไงเนี่ย ถ่ายรูปไปเห็นหน้าปกคลิปกัน กดปุ่มกล้องหน่อยเด้อ พอ ขอบใจขอบใจเดี๋ยวชิมกัน พอคืออะไรคะย่อยพี่หน่อย
เฮ็ดไหน
แซ่บพี่น้อง ข้างหลังเอาสิลกลุงลังหน่อยจังหน่อย มานั่งอยู่ห้องครัว
มันเจ็บมัน
มองให้ดูให้กิน
อยู่
สีแหล่สีกระแซบอยู่ด้วยพี่น้องเพราะว่า เขาใช้มะกอกเนาะ พริกกระแดง พริกแดงบอน บ่พอบ่แพ้มะกอก มะกอกลายก็เลยแหละ แต่โคตรนัวเลย
ทำอะไร ทำอะไร
มาแล้วจ้าพี่น้องขอยไปเอามะกะเสกมา มะกะเสกแก่ มะกะเสกน้อยนี่กินแซ่บคัก โอ้ย แล้วก็สิมีกระปูเนาะพี่น้อง กระปูตัวแม่ ก็มีซีนแบะ ปิ้งแบะหอมๆพี่น้องเอ้ยกินข้าวเวลานี่ก็แซ่บคักเว้ยเอาติบข้าวกัน
น่าเต้าเลย
เอาแม่ลูกเอาแบะบ่เอาแม่ เอาไปนั่นเอาตัวมันบ่เปียกนะเดี๋ยวสิเผ็ดลูก ไป
เอาแน่เอา
แซ่บพี่น้องเลย กินข้าวเวลานี่จนสิครบมือเจ้าของ มาเด้อ หมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนเนาะพ่อแม่พี่น้องมากินตำหุ่งน้ำกัน
เป็นไงเด้อเป็นไง เดี๋ยวมาเลย
แซ่บพี่น้อง
เข้าร้านเสียงคุณ
ปิ้งแบะ
จะมีแบบนี้
เนี่ย
ลูกสาวห้อนวะอีบ่าวลูกสาวเพาะ
ปิ้งไว้แต่เช้าก็เลยเหนียวๆเพราะว่าถึงล้มเลยเนาะ ถ้าปิ้งมาห่อนๆนี่สิกรอบคักอยู่
ตกตายไว้ไหนมา
แซ่บหลายแซ่บหลาย
กินเด้
เอิ้นในเฮ้ยปลาใหม่
แรงเขาแล้วหุงเด้อ
กินรสกินรส
แซ่บเนาะ
ไหน
มันมีหม่องนั่งกินเนาะว่านั่งตำไปเพิ่นถาดมาหุ่ง
ยังแค่สองคนอันนี้
ตอนนั้นบ่เผ็ดเด้อตำต่างหาก
โอ้มีกระปู
แกะเอิกออกเลยแกะอีมัน ปูตัวแม่
ยังอยู่นี่
แต่น้ำมันพี่น้อย เดี๋ยวกินห้อยอยู่
โอโดเดไง
กินฮอดเท่าแม่เด้
เลือกมันยังไง เลือกแบะว่าเต็ม เลือกไง
แซ่บพี่น้องเลย
เลือกยังที่ออกนะ บอกพร
ทำเองก็แซ่บเอง
ที่ยุ่นเนี่ยมาถึง
เวลานี่ก็9 โมงเกือบ10 โมงแล้วกินข้าวเช้า แซ่บจนจะครบมือเจ้าของ คำนี้คำนี้ ไปเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้อง
ไป
เออ
ฮะพี่น้องเปลี่ยนมุมกล้องมานี่ มากินตำหุ่งซุ้มมานี่มาเด้อ
เอาไปปะ
ตำหุ่งใส่มะกอก ชื่ออะไรก็ตัว
แม่
ถ้านั่งก็ บทสุภาพไปได้เนาะมันคุณละสตรี นั่งพับเพียบกินข้าวบ่อิ่มไป ไปมา
เอาไปเบิ่งมันไว้นั่นมา
มาไววัน
ถึงไม่รวยสินแบ่
ไว้เขา อืมฮะ
เจ้าแม่จ้อยไม่ใช่เชื่อ
ใช่จังเลย
ยืมเบิ่ง ไงอีปี้ อีปี้
มาแล้วกะ ขอลูกกู
เดี๋ยวมือ ครับพอห้องนี่ หมดครับ ลุง
กระปูก็อยากเผาแน่เนาะ มันมาพอดีอ่อนในแซ่บเลย ไม่เผาไปเลยมึงเนี่ย เบิ่งอยากหีมันก็ห่วย
เก็บมาแต่ใจ
ก้า
แน่ดีบ่
สับเด็ด พี่น้อง เฮ็ดได้ได อ้า
ตายได้ก็หนีบได้เฮ็ดบ่
ช่วงท่วงหีใหญ่ก็บ่ได้ โอ้ยเบิ่งเอาหีออกก่อน <laughs> ปูหนีบมือพี่น้องเอ้ย
หัวเบื่อ
จ้าจ้าเอ
เลือดปิดคลิปให้ช้านะ กดปุ่มแดงๆอะ